ต้นกล้าอายุ แปด วัน วันนี้วันที่ ห้า มีนาคม สองห้าหกหก นะครับ ต้นกล้าที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นต้นกล้าอายุที่เราเพาะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้า วันนะครับ ต้นกล้าอายุ เก้า วันนะครับ นี่นะ นี่นะครับ เห็นไหม นี่นะครับ อายุ เก้า วัน นี่ครับลำต้น อายุ เก้า วันนะครับ ส่วนทางด้านนี้อายุประมาณ เจ็ด วันนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ อันนี้ หก วันนะครับ ใบจริงเริ่มแตกออกมาแล้วนะครับ นี่นะฮะ นี่หก อันนี้ เก้า วัน เจ็ด วัน หก วันนะครับ นี่ หก วัน อันนี้ ห้า วันนะครับ นี่นะครับ ห้า วัน ประมาณนี้ นี่ สี่ วัน อันนี้ สาม วันนะครับ สองสามวันนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ เพาะไปเมื่อวานนะครับ ส่วน ล็อกสุดท้ายนั่นก็คือเพิ่งเพาะไปวันนี้นะครับ นี่ครับ การเจริญเติบโตของต้นกล้าของเรานะครับ เราเพาะกลางแจ้งนะครับ รอบๆก็เป็นร่มทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าเราเลือกนะครับ ทางด้านหลังนั้นก็จะเป็นทิศตะวันออกนะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นทิศตะวันตกพอดีนะครับ เพราะฉะนั้น เราพยายามให้ต้นกล้าได้รับแสงนะครับ ตอนเช้าให้ได้มากที่สุดนะครับ ตอนเช้าแสงแดดสำคัญมากนะครับ ในการสังเคราะห์แสงของพืชนะครับ โอเค แล้วก็จะได้ต้นกล้าที่เจริญเติบโตแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราไม่ได้บำรุงอะไรเลยนะครับ นี่นะ คุณก็จะได้ต้นกล้า
ดูนี่เพิ่งงอกดูสิ
ที่เป็นธรรมชาติที่สุด
น่าจะอยู่ลึกอะ
อืม
เนี่ย จึงจะงอก
อ๋อ นี่นะครับ โอเค ร้านนุ๊กดาวเรืองรับซื้อดาวเรืองจำนวนมาก รับลูกสวนทั่วประเทศครับ ให้คำปรึกษาปัญหาดาวเรือง จำหน่ายเมล็ดพันธุ์ จำหน่ายต้นกล้านะครับ ใครสนใจจะมาดูแปลงปลูกของเราก็มาดูได้ที่จังหวัดอยุธยานะครับ ตอนนี้เราก็ ถ่ายที่เตรียมไว้แล้วทางหลังนู้นนะครับ เพิ่งถ่ายเสร็จวันนี้นี่เองนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ